ดอกพุด มีหลายแบบนะ พุดจีบก็เป็นจีบจีบมันจะเป็นไม้พุ่มถ้าพุดจีบ ถ้าพุดน้ำอย่างเนี้ยพุดน้ำเป็นไม้ยืนต้น พุด ชมพู ไม้พุ่ม ที่เรียกคำว่าพุ่มพุ่มก็คือมันลักษณะไม่ใหญ่มากเป็นพุ่มพุ่ม ก็ประมาณสักสองเมตรถึงสามเมตรความสูงถ้ายืนต้นก็คือใหญ่หน่อยเนี่ยอย่างเนี้ยอย่างอย่างพุดน้ำนี่ สูงต้องแปดเมตร แล้วมีพุดอีกอ่ะนี่ ที่เราคุ้นๆกันอยู่นี่ก็คือ พุดซ้อนขนาดเล็ก พุดซ้อนขนาดกลาง นี่พุดซ้อนใหญ่ก็มี ดอกพุดนี่มัน หลักๆก็คือสีขาว แต่ สีเหลืองก็พอได้เห็นหอมนะดอกพุด มันปลูกง่ายด้วยชาวบ้านก็ชอบปลูกเพราะว่ามันส่งกลิ่นหอมเราเด็ดดอกมาก็หอมชื่อก็เป็นมงคลชื่อมันคล้ายๆพระพุทธแต่เขียนคนละแบบนะ พุทธนี่ใช้พอพานสระอุดอเด็กคือพุทธ พุทธซ้อนพุทธจีบ เออพุทธน้ำ